Poker Fate เปิดให้บริการในสโตร์ไทยแล้ว Poker Fate คือเกมโป๊กเกอร์ออนไลน์เล่นฟรีแนว Texas Hold'em ที่ผสมผสานกลยุทธ์ความตื่นเต้น และตัวละครสไตล์อนิเมะสุดน่ารักแบบ Live 2D ให้ผู้เล่นได้ประลองไหวพริบผ่านโหมดการแข่งขัน และทัวร์นาเมนต์หลากหลายรูปแบบ พร้อมระบบช่วยสอนสำหรับผู้เริ่มต้นเอฟเฟกต์อลังการกลไกพิเศษ อย่าง AOF All In หรือ Flow การปรับแต่งตัวละครโตและฉากได้อย่างอิสระ รวมถึงการโต้ตอบกับตัวละครผ่านเสียงพากย์จากนักพากย์ชื่อดังทำให้ทั้งผู้เล่นใหม่ และผู้เล่นที่มีประสบการณ์ สามารถสนุกกับการวางแผนการรับ และการร่วมมือกับ ผู้เล่นที่โชคชะตากำหนด เพื่อสร้างประสบการณ์โป๊กเกอร์ที่เข้มข้นสนุก และมีเอกลักษณ์ในโลกของ Poker Fate ได้ทุกที่ทุกเวลา